ตำรวจปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะคะคุณผู้ชมจริงๆแล้วมีหลักๆอยู่ 9 คดีด้วยกันที่วันนี้ได้มีการแถลงข่าวกันนะคะแต่ว่าเรายก 3 คดีหลักๆสำคัญนำมาให้ได้ติดตามกันนะคะโดยในแต่ละคดีเนี่ยสามารถจับกุมผู้ที่กระทำความผิดได้หลายคนแล้วก็ได้ยาเสพติดเป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดพลตำรวจโทวิษณุปราสาททองโอสถผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทชินภัทรสารสินผู้บัญชาการตำรวจ ปราบปรามยาเสพติดและพลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มีการร่วมแถลงการจับกุมรวมถึงกับการสกัดกั้นผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญในช่วงสถานการณ์โควิด -19 โดยหลักๆแล้วมีจำนวน 9 คดีด้วยกันค่ะแล้วก็ยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากคดีแรกนะคะ เป็นการตรวจยึดยาบ้า 12 ล้านเม็ดแล้วก็ผู้ต้องหา 2 คน หลังจากที่ตำรวจนั้นทราบข้อมูลว่าจะมีเครือข่ายยาเสพติดจากพื้นที่ภาคกลางลำเลียงยาเสพติดจากชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเข้ามาพักแล้วก็จะจำหน่ายต่อในพื้นที่จังหวัดสระบุรีลพบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงโดยการใช้รถยนต์และรถตู้ขับนำทางเพื่อไปส่งยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีต่อมาตำรวจพบรถยนต์แล้วก็รถตู้เป้าหมายลักษณะขับตามกันมาจากเส้นทางหนองคายเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีค่ะจึงเข้าสกัดจับรถตู้คันดังกล่าวนะคะโดยมีนายกิตติศักดิ์ กันเกตแก้วเป็นคนขับค่ะจับได้ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดหนองบัวลำพูจึงได้ควบคุมตัวเอาไว้สอบสวนนั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนคดีที่2นะคะจับได้เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจปสเนี่ยนะคะก็ได้มีการควบคุมตัวผู้ต้องหา คดียาเสพติดจำนวน2รายค่ะคือนายมานะพัฒนาการอายุ 28 ปีและนายวิชัยแซ่ย่างอายุ 24 ปีจับได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 5 ล้านเม็ดนะคะแล้วก็รถกระบะอีก2คันสามารถจับกุมได้ที่บริเวณเนินป่าละเมาะในพื้นที่ตำบลแม่สินอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะจับได้เมื่อเวลาประมาณ 18:50 น.ของวันที่ 15 นั่นเองค่ะส่วนคดีต่อไปค่ะคือคดีที่ 3 นะคะเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจปสค่ะก็ได้จับกุมตัวผู้ต้องหาได้ 5 รายพร้อมของกลางนะคะเป็นกัญชากว่า 400 กิโลกรัมได้ที่บริเวณปั๊มน้ำมันปตท.3 ชายกิโลเมตรที่ 100 อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะคะสืบสวนพบว่ามีกลุ่มผู้ลักลอบลำเลียงยาเสพติด ลำเลียงยาเสพติดจากนายทุนในพื้นที่ชายแดนจังหวัดนครพนมนะคะเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าในพื้นที่ภาคกลาง ในวันดังกล่าวเนี่ยสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ ผู้ต้องหาที่1นะคะได้พร้อมของกลางยาเสพติดกัญชาน้ำหนักประมาณ 400 กิโลกรัมค่ะ ซึ่งบรรจุอยู่ในกระดาษฟลอยด์สีทอง ซุกซ่อนอยู่ภายในรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์จับกุมผู้ต้องหา ที่ 2 และที่ 3 นะคะได้ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และผู้ต้องหาที่ 4 ที่ 5 ค่ะ จับกุมได้บริเวณปั๊มน้ำมันปตท. V Plus Station จังหวัดสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดของกลางทั้งหมดพร้อมแจ้งข้อกล่าวหานะคะด้านพลตำรวจโทชินภัทรกล่าวว่าช่วงนี้เนี่ยยาเสพติดก็จะทะลักเข้ามาจำนวนมาก ตั้งแต่หลังจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะก็มีความพยายามในการเข้ามาปริมาณมากโดยมีการจับกุมแล้วมีการขยายผลยึดทรัพย์ต่อไปในทุกคดีนะคะเช่นคดีจับกุมเฮโรอีนที่มีการแถลงในวันนี้เนี่ยค่ะก็เป็นคดีเก่าที่มีการขยาย ผลเนี่ยสืบสวนสอบสวนหาข่าวต่อไปจนสามารถจับกุมได้ในส่วนของสื่อสังคมออนไลน์เช่น Twitter ก็ได้มีการสืบสวนสอบสวนจนสามารถจับกุมได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้ก็จะไม่มีการหยุดสืบสวนหาข้อมูลผู้กระทำผิดอันนี้พลตำรวจโทชินภัทรก็ได้กล่าวไว้นะคะแล้วก็จะมีการหาข้อมูลเบาะแสของผู้กระทำความผิดต่อไปหากประชาชนค่ะพบเห็นเบาะแสสามารถแจ้งมาได้ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะนอกจากนี้ยังสามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาค่ะได้พร้อมของกลางยาเสพติดยาบ้าจำนวน 179,000 เม็ดนะคะแล้วก็ยาไอซ์อีกกว่า 220 กิโลกรัมเคตามีน 150 กิโลกรัมและเฮโรอีนอีก 6 กิโลกรัมเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาและนำตัว ทั้งหมดนะคะส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เมือง กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี นะฮะในส่วนทหารทั้งทัพภาคที่2ภาคที่3เนี่ย ก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตำรวจภูธร นะครับที่ร่วมกันที่จะสกัดกั้นยาเสพติดที่จะเข้ามานะครับซึ่งช่วงนี้ยาเสพติดเนี่ยจะทะลักเข้ามาเยอะหลังจากที่ช่วงโควิดไปแล้วเนี่ยก็พยายามจะนำเข้ามาแต่ล็อตจำนวน ใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการที่สั่งการให้ที่ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยนะสั่งการให้ได้กัน มีการขยายผลมีการยึดทรัพย์ต้องการให้ยึดทรัพย์จำนวนผู้ค้าให้ได้มากที่สุดทางกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเราเนี่ยก็ไม่ได้หยุดอยู่เท่านี้นะครับจากการที่เราจับกุมเสร็จแล้วจะต้องมีการขยายผลมีการยึดทรัพย์ต่อไปในทุกคดีนะครับจะว่าจะเป็นคดีเก่าคดีใหม่ก็ตามจากท่านที่จากที่ได้เห็นว่าคดีของยาเสพติดที่เฮโรอีนเนี่ยอันนี้เป็นคดีเก่าที่เราก็ยังไม่หยุดนะครับเราก็ยังสืบสวนหาข่าวต่อไปจนกระทั่งมีการจับกุมเกิดขึ้นมาได้และส่วนเรื่องของ Twitter ก็ตามออนไลน์เนี่ยเราก็ไม่ได้หยุดนะครับทุกวันนี้ก็ยังจับยังตามจับอยู่ก็ยังจับอยู่ได้เรื่อยๆขึ้นมานี่นะครับก็จะพยายามทำต่อไปแล้วก็ถ้ามีเบาะแสก็จะแจ้งมาที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณหน่วยร่วมบูรณาการทุกหน่วยด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะถัดไปเป็น
นะครับในคดีแรกก็ร่วมกับกองบังคับการปส2นะครับสภ.ภูกระดึงแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของปปสนะครับจับกลุ่มผู้ต้องหา2คนด้วยกันก็คือ1ก็คือนายสิการทองแผ่น2นายกิติศักดิ์การเกตแก้วนะครับของกลางมียาเสพติดนะครับที่อยู่ข้างหน้าของพวกท่านนะครับจำนวน12ล้านเม็ดนะครับ เป็นยาบ้านะครับอันดับ2ก็คือรถยนต์โตโยต้าตู้ไฮเอสนะครับ1คันซึ่งเป็นรถนำทางนะครับแล้วก็โทรศัพท์มือถือจำนวน3เครื่องนะครับติด ประเภทที่1คือยาบ้าไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตนะครับพฤติการก็คือ กองบังคับการข่าวกรองนะครับร่วมกับบก.ปส.ต่างๆนะครับมีการวิเคราะห์ข้อมูลการดำเนินการของผู้นักค้าต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับและยังหลบหนีหมายจับอยู่ ในกรณีของนักค้าเนี่ยก็เราเอาข้อมูลมาวิเคราะห์จนกระทั่งทราบว่ามีขบวนการในการขนยาไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มีการติดตาม การกระทำดังกล่าวนะครับในการเข้าจับกุมเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมเนี่ยก็ รถเป้าหมายนะครับวิ่งเข้าไปที่ปั๊มน้ำมันก็คือไปปิดหัวท้ายแล้วก็มีการ ขับแหกหนีออกไปนะครับจนรถตำรวจได้รับความเสียหายนะครับ ก็ติดตามไปจนกระทั่งจับกุมตัว รถคันที่ขนยาได้เป็นรถตู้นะครับตัวผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่าอ้อยนะครับก็มีการล้อมแล้วก็ติดตามจนกระทั่งจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ตรวจค้นรถตู้ ไฮเอสนะครับพบยาบ้าจำนวน 12 ล้านเม็ดที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็มีการจับกลุ่มรถนำเป็นรถยาริสอีกคันได้ผู้ต้องหาจำนวน2คนนะครับ
ในส่วนของกองบังคับการสกัดกั้น จับกุมผู้ต้องหาได้2รายนะครับคดีแรกเป็นเรื่อง จับกุม ยาบ้าได้5ล้านเม็ดนะครับที่ในเขตพื้นที่ อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับได้ผู้ต้องหา2คน รถยนต์2คัน กับโทรศัพท์2เครื่อง รายแรกนะครับเป็นยาบ้า5ล้านเม็ด2นะครับ เป็นการบูรณาการหน่วยร่วมแล้วก็ร่วมกันจับกุม ผู้ต้องหาได้5คนนะครับรถยนต์3คัน ของกลางเป็นยาบ้าทั้งหมด400กิโลกรัมนะครับจับกุมได้ในพื้นที่ต่อเนื่องกันตั้งแต่ อำเภอเมืองสระบุรีนะครับอำเภอวังน้อยอยุธยาและก็อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะครับรวม3พื้นที่ต่อเนื่องกัน